ญาตแม่ขออนุญาต
ไม่ตอนแรกอะ
เออเอาเก้าอี้ไหม
ไม่อยาก
อ่านี่
เออไปอยู่ข้าง
ได้ลูกสาว
ครับผม
แม่ไปขอที่วัดแขกอยากได้ลูกชาย
อืม
อ่า
ออกมาเลยเป็นทโมนเลย
ก็ ตอนเด็กๆจะอยู่ห้องฝ่ายปกครองครู
อืม
อยู่กับพ่อเห็นพ่อฉี่มันก็ยืนฉี่
จะตี
ฮะ ยืนฉี่
ไม่เคยคุยให้ใครฟังเลย
เออเดี๋ยวยืนฉี่กับพ่อเนี่ยเหรอ
ตอนไหนตอนแบบ
ตอนเด็ก
เด็กๆเหรอแบบ
ตอนเด็ก
เด็กๆตอนเด็กๆไม่ใช่
กองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอแม่
ๆไม่ใช่สินั่นโตเป็นสาวแล้ว
ไม่ใช่อยู่บ้านดิอยู่บ้าน
อ๋อ
ตอนอยู่กอง
ๆเห็นพ่อยืน
แต่ว่า
ปราบ
บ้างก็เลยลองยืนอืม่
พ่อเยอะ ใช
ไม่แล้วเอาผ้าขาวม้าใส่อย่างเงี้ยเขาจะเอาแบบพ่อ
โถ อยากเป็นผู้
เออ
เราก็เหมือนเรารักคุณพ่อมากมากกว่าแม่
เออ
เดี๋ยว
ยังไง
ไอ้นี่เนี่ยลูกสาว
ยังไง ดูนี่เนี่ย
เนี้ย
ยัง
เวลากับพ่อนะจะออดอ้อนเนี่ยพี่ถึง
เออ
ใช่
บอกมีถ้ามีลูกสาวอาจจะแบบลูกพ่อไง
ใครล่ะ
ลูกชา
แขกรับเชิญ
ยเพื่อน
หาเขาหา
โอ
รู้ไหมว่าจับไม่ได้
้
เนี่ยลูกแม่
โอ
ลูกแม่เห็น้ไหม
จริงๆ
ขึ้นโซฟาไหน
เออ
แม่
เล่าเรื่องโซฟาหน่อยดีกว่า
นั่งลูก
ทำไมอ่ะมีอะไรประเด็นอะไร
โซฟาเห็นบอกว่าขวัญแอบแม่ไปซื้ออะ
คือจริงๆมันสองโซฟาเลยพี่อันนี้แล้วก็ชุดนั้นก็แพงคือหนูว่าไม่ได้เป็นคนใช้เงินเติบนะไม่ได้
ชุดไหนชุดไหน
อืม
เป็นคนมือเติบแต่หนูแค่รู้สึกว่าคือถ้าแม่ไปซื้อของอ่ะแม่จะซื้อของที่มันถูกแบบถูก
ซื้อของ
อ่า
มาก แล้วของมันทุกครั้งก็คือแบบอ่ะนั่งไปเดี๋ยวมันก็
จะเจ๊งอ่าอืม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 
เจ๊งเดี๋ยวมันก็พังแต่ว่าพอหนูซื้อบ้านอย่างเงี้ยหนูก็อยากซื้อทีเดียวไม่ได้อยากเปลี่ยนบ่อยๆแล้ว
อืม
อ่า
อยากได้ของที่มันดีที่มันมีประกัน
แต่
แล้ว
อันนั้น
แต่
ก็ต้องแอบไปซื้อ
เท่าไหร่อ่ะอยากรู้อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนั้น800,000 กว่า
นี่ไง
800,000
อยากถามแม่พอแม่รู้
อย่าให้เขาถือเงินอย่า
เหรอ
แม่ถ้าแม่รู้ราคาว่าราคาเท่าไหร่แ
ให้เขาถือเงิน
เอาไหมเอาไหม
ม่พูดยังไง
แม่เดินออก
ถ้าไปร้านอาจจะต้องหา area ที่ให้แม่อยู่ตรงของที่มันถูกที่สุดในร้าน
อ่า
นึกออกปะ
ให้แม่วนอยู่ในนั้น
แบบวนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ area เนี้ยแล้วเราก็อาจจะหา
แล้วเราอ่ะ
PA อะไรสักคนหนึ่งอยู่แบบ
อยู่เป็นเพื่อน
อยู่เป็นเพื่อนแม่ดูแลเขาไปเขาก็จะเพลินๆแต่
เออ
อ่า
เราอะ พอเห็นเขาติดกลับแล้ว
อ่า
เราก็มาอยู่อีก area หนึ่ง
อ่า
เออมาดูสิ่งที่เราชอบ
ใช่เพราะว่าตอนที่เราซื้อเราไม่เขาไม่รู้ไงเพราะว่าเรา
มีแผน
อ่า
เซ็นเราไม่ได้เอาของกลับบ้านเขาก็จะรู้อีกทีนึงก็คือวันที่ของมาส่ง
อ่า
แม่ครับแอบซื้ออะไรที่แพงที่สุดครับแม่
มีแต่ในไอเบนซ์ดำเนี่ย รถตู้เนี่ย
อ๋อ
แม่ไม่รู้เหรอ
ใช่ไหมไม่รู้
ซื้อให้แม่หรือว่าซื้อให้ตัวเอง
อ้าว
ทำไมไม่รู้อ่ะ
แม่ไม่รู้คืออะไรแม่ไม่รู้คืออะไร
ก่อนที่ไปคุยกับพี่บอยอ่ะแม่ไม่คิดว่าจะเอาไง
อ้าวแล้วแม่ไม่รู้ว่าหนูเอาเหรอ
เออไม่รู้อันนั้นก็คิดว่าไปลอง
เอาละเอาละ
ใครถามเมื่อกี้ใครถาม
โอ้
ใครเปิดใครเปิด
ไม่ใช่นะ
ก็
อ๋อพี่ป๋อเหรอ
เลยก็
เอาเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถามแม่ แอบไปแอบแม่ทำอะไรแล้วที่แม่โกรธที่สุดดีกว่า
เออ
ไม่ต้องซื้อของก็ได้ไปทำอะไรที่แบบแม่รู้สึกว่าแบบหูย
ขวัญจะมีความมั่นใจกับเพื่อนมากเหมือนกับแม่สอนอันนี้น้ำร้อนอันนี้น้ำเย็นแต่เขาเดินเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆแล้วเขาก็ไปแตะดูว่านี่ร้อนละแล้วเขาก็ถอยออกมาเอง
นะ
อ่
ร้อนฉ่า
คือ
า
อืม
ตอนนั้นนะแม่ไม่เคยสมน้ำหน้าลูก
อืม
อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
นี่
เพื่อนผู้ชาย
หลายๆเรื่อง
เรื่อง
ใช่ไหม
หลายเรื่องไง
ไม่
เหรอเพื่อน
เรื่องผู้ชายจะไม่ค่อยเรื่องผู้ชายหนู
เรื่องเพื่อนเรื่องอะไร
หลายๆ
จะแบบ
อย่างงี้
เรื่อง
อ๋อเหรอ
ก็ให้ไปทดลองผิดลองถูกกัน
ใช่ใช่ได้
เออเออ
ใช่ไหม
เจอด้วยตัวเองแล้วเขาก็จะเข็ดบ้างไม่เข็ดบ้าง เข็ดไหม
ยิ้มอ่อน
ยิ้มอ่อนยิ้มอ่อนปล่อยไป
เรื่องผู้ชายมันก็ไม่เข็ดหรอกเนาะ
ประสบการณ์
เอ๋ยแม่
แม่ ยอมยัง
ประกาศ
ประกาศเลยที่แม่
ยอมยังแม่ยอมยังยอมยัง
ยอมยังปล่อยยังปล่อยยัง
โอ้ยยอมมาหลายปีแล้ว
อ่า
ยอมแล้วเนาะ แต่ว่ายังคุณเขาก็ยังไม่เจอ
คือแม่หนูบอกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนที่หนูเลิกกับแฟนอีกคนนึง
ทำไมถึงเลิกกันน่ะไม่เขา
ที่แบบ คือ
อ้าวยากเลยคุณไปถามคำถามเนี้ยคุณไปถามคำถามเนี้ย
คนไหนอะลูกคนไหนอะลูก
คนไหนล่ะลูก
ถามคนไหนแล้วลูก
คนล่าสุดละกันคนล่าสุด
ล่า
ยากเลย
เอาเ
สุด
ถามคำถามนี้
ป็นว่าเราอัปเดตเพราะว่ามันปีครึ่ง
อ่า
มันมี
ใช่
หลายอย่างคนที่แม่ชอบกับคนที่แม่ไม่ชอบ
แม่ชอบแบบไหนอ่ะ
คนไหนล่ะลูก
จริงเหรอ
ไม่ไอคนที่แม่ชอบอ่ะอันนั้นนะคือสร้างภาพอันนั้นน่ะเลว
โอ้ยใจเย็น
อุ้ย
ใช่
ใจเย็นโอ้ย
ไอคนนั้นไม่ดี
ขวัญ
เออ
แต่ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่
ยังไง
คือเขาจะรู้ว่า
แบบหมายถึงว่าแม่ชอบอ่ะจะเขาผู้ชายพวกเนี้ยเขาจะเข้าทางแม่เพราะเขารู้ว่าขวัญอยู่กับแม่
เขารู้
ใช่แล้วเขารู้ว่าจะเข้าหาทางไหนอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย
อืมเอางั้นสเปคที่แม่ชอบผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนลูกคือยังไง
โอ้ยแม่สเปคไม่มีค่ะคือคุณแม่คือคนไหนที่พูดดีกับเขาเอาใจเขา
เอาใจ
ต้องรวยไหม
หน่อยชอบทุกคน
เข้าใจเข้าใจ
ไม่
ต้องรวยไหมแม่
แม่เลี้ยงได้
นี่
นี่ ไม่ต้องรวยนะไม่ต้องรวยนะ
แม่เลี้ยงได้ ไม่ขอให้ดูแลลูกเราอย่า
เออ
อย่างด
รังแกลูกอีย่าตีลูก
อืมอ่า
อย่าทำร้ายจิตใจ
เนาะคนเป็น
อืม
แค่นั้นเอง
แม่โถ
เนอะก็หวังแค่นี้แหละเนาะ
แล้วเราชอบผู้ชายแบบไหน
แค่นี้
หล่อสมมติว่าถ้ารวยมีเงินแต่ถ้าเรามองดูหน้าแล้วมันแบบไม่สบายหูสบายตาพี่
โอ้ ชัดเจนจริงๆแล้วถ้า
มันจะยังไงอะ
มันพระอืดพระอมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นคำว่าพระอืดพระอมเลยเหรอไอ้บ้า
รอไปก่อนลูกอีก2 ปีเนาะ
อืมใช่
ทำไมต้องอีก2 ปีอ่ะ
หมอดูเขาบอก
หมอ
หลายหมอ2 ปีปลายปี
ก็เธอ7 คนแล้วใน 7ในกี่คนบอกว่าอีก2
แบบว่า ใช่
ปี
หนูว่า2 ปีหนูว่ามันนานไปหนูอยากได้สิ้นปีนี้เลยจะสิ้นปีนี้เลยเขาก็บอก
มีคนบอกไหมล่ะ
เขาก็มี
อ๋อ
ก็มาปลายปีอีก2
ใช่
ปีแต่งแม่โอบอก
ใช่น่าจะ
เอาละเจิมละเจิม
แต่ว่าต้องลุ้น ต้องลุ้นเพราะเขาบอกว่าเป็นต่างชาติเราก็ไม่รู้ว่าชาติไหนไง
โอ้โห
ไป
ไกล
เอ้ย
ขายของ
ไกล
แต่เดี๋ยวนี้ไปหาพี่บ่อย
กัมพูชา
ใช่ไปหาพี่แก้วเดี๋ยวพี่เขยเขาน่าจะมีเพื่อนบ้าง
เอ้ย
อ่าเออ
เดี๋ยวไปดูชั้น 2หน่อยไหม
ไปไหมชั้นสองมีอะไรอ่ะ
สักนิดขออนุญาตแม่นะครับ
ชั้นสอง
ขอบคุณแม่
เชิญ
ไม่มี
เนาะคุณไก่
จ้า
เออ
อะไรไก่ทองคำทำไมต้องอยู่ในครัวด้วย
พี่ คือไก่ทำมาหากิน
อ่า
แล้วครัวคือเป็นอุดมสมบูรณ์
โอ้
ไก่ขยันทำมาหากินตื่นเช้าคุยเขี่ย
ใช่ เลย
มู
ใช่
อาหาร
ทุกจุดมูทุกจุด
ใช่ มันมีบ้านหลังหนึ่งหนูไปถ่ายละครนะพี่เขาเอาไก่เหมือนแบบว่าไก่ชนอะ
ครับ
อืม
ตัวเท่า ตัวใหญ่กว่าเราอีกพี่ตั้งอยู่หน้าบ้านเลยพอหนูกลับมาหนูก็เป็นแบบว่าเอาไงดีวะ
อืม อืม เอาบ้างเอาบ้าง
ต้องเอาบ้าง
ใช่เอาบ้างเพราะว่า
เออ
ตัวเล็กพอลูก
คุยกับ เจ้าของเขาเขาบอกเขาเป็นมะโรง หนูคุณอาเป็นมะโรงเหรอคะ
อืม
อ๋อไก่อ๋อค่ะคุณอาหนูไปทำบ้างหนูสั่งเลยก็สั่งในแอปมา
เออ สั่งไก่บ้าง
นี่
เราเนี่ยนะบ้านคนรวยก็อนุ
เอาทุกสิ่งจริง
ทุกสิ่งครับทุกสิ่งทุกสิ่ง
ทุกสิ่ง
ตาม
แต่สิ่งที่พี่ว้าวมากๆเลยนะต้องบอกเลยฮะนี่คือเครื่องกรองน้ำโคเวครับต้องบอกว่าดีไซน์ก็สวยมากเหมาะกับ่บ้านน้องขวัญมากๆเลย
ใช
จริง
ทีเดียว
อ่ะ
ใช่แล้วนี่วันนี้จัดมาให้เลยเครื่องกรองน้ำโคเวครับรุ่น My Ice ครับครบทั้งน้ำแข็งและน้ำดื่มในเครื่องเดียวครับมาพร้อมกับระบบฆ่าเชื้ ชื้อด้วยแสง UV มั่นใจได้เลยว่าจะได้น้ำดื่มและน้ำแข็งที่สะอาดแน่นอน เรามีหน้าที่แค่ดื่มน้ำอย่างเดียวครับ นอกนั้นโคเวดูแลให้หมด
ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ subscribe นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินก้อน อย่างรุ่น My Ice แค่ 990 บาทต่อเดือน ดูแลฟรีนะคะ ตลอดระยะสัญญาค่ะ ตัวเครื่องนี้ก็จะมีน้องๆโคดี้นะคะ มาคอยให้บริการดูแลทำความสะอาดเครื่องค่ะ และก็เปลี่ยนไส้กรอง ถ้าเครื่องมีปัญหานะคะ ก็จะดูแลให้ฟรี ใครที่กำลังมองหานะคะ ทางเลือกของการดื่มน้ำสะอาด และบริการดีๆ แบบนี้นะคะ ต้องโคเวเท่านั้น
ต้องบอกเลยนะครับว่าโคเวเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำคุณภาพครับที่มาพร้อมกับนวัตกรรมสุดล้ำเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้หลายบ้านให้ความสำคัญกับเครื่องกรองน้ำมากๆไม่ใช่แค่ความประหยัดนะครับแต่เป็นเรื่องของความสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำโคเว drink ก็ว้าวดูแลก็ว้าวราคาก็ยิ่ง
ว้าว
วันนี้มอบให้กับน้องขวัญไปเลยครับ
เย
ขอบคุณค่ะ
้
อ้าวห้องเสื้อผ้าดูเหมือนเป็นคนของเยอะมากนะ
เป็นผลจากการช็อปออนไลน์นี่ไอตัวไม้แขวนพี่ก็ดูแอนแล้วเห็นปะแอน
โอ๊ยตายแล้ว
ดูดีสภาพ
นี่ไงคะพี่ป๋อ
ครับผม เอ๊
ชุดนอนไม่ได้นอนอุ้ยตายแล้วฉันลือของเขาแบบเหมือนไร้มารยาทเลยอะ
โอ้ อุ้ย
อันนี้ไม่อันนี้มันเป็นดวงพี่เพราะว่าหนูเกิดวันพฤหัสต้องใส่สีส้ม
ตายละ
โอ้ย
ชุดนอนยังต้องดูดวง
นี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดคือหนูแอบแม่เอาไปบริจาคแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นเยอะกว่านี้
เพราะว่าแม่ว่าแม่คือว่าหนักมากพี่
คือซื้อมาแล้ว
ว่าเยอะไปซื้อเยอะไป
คือด้วยที่หนูไม่ได้ไปไหนเด้อมาก่อนนอนก็ชิวๆอ่ะอันนี้มันถูกดีน่าซื้อ
อ๋อ
กดอุ๊ยรวม
อ๋อ F ตลอด
F ตลอดใช่
แต่ผู้หญิงอะเนาะ
แต่พอเวลาเขามาส่งของเขาไม่ได้ไว้หน้าเราเลยไงพี่คือถ้าเขาส่งของแบบ
เขามาลายเดียวเลย
ใช่คือเขาแบบมากระปิดกระปอยเป็นกล่องเล็กๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่อย่างนี่มาเป็นลังอย่างเงี้ย
วันนี้เราค้นแค่นี้พอดีกว่านะเดี๋ยวมันจะเห็นอะไรวับๆแวมๆมากกว่านี้พอแล้วไปลงข้างล่างกัน
วางสวย ใช่ ป่าเมา
ตีท้ายครัว